สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราคงต้องมาทำความรู้จักกันแล้วล่ะ เพราะว่าหลายคนอยากรู้ว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยพูดถึงกันเยอะมาก อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังอะค่ะว่าตกลงโรคฝีดาษลิงเนี่ยคืออะไรยังไงอะคะคุณหมอ
เอ่อต้องบอกก่อนว่าชื่อฝีดาษลิงเนี่ยมันเป็นชื่อที่อาจจะเป็นแพะรับบาปคือหมายความว่าคือ
อืม ค่ะ
คือโรคอันนี้ครับครั้งแรกที่เจอเนี่ยครับเขาเจอที่ประเทศเดนมาร์กที่เขาเอาลิงจากสัตว์ธรรมชาติครับเข้ามาเลี้ยงในสัตว์ทดลอง
ค่ะ
อ่าแล้วมันก็เลยพบโรคอันนี้ขึ้นมามันเป็นตุ่มนะครับเขาก็เลยเรียกว่าโรคฝีดาษลิง
อืม อื
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเชื้อตัวนี้ครับคือที่เขาสันนิษฐานในปัจจุบันเนี่ยครับคือน่าจะมีสัตว์ที่เป็นสัตว์พาหะรังโรคหรือว่าเป็นตัวนำหรือตัวแพร่หรือตัวเก็บโรคเนี่ยครับ
ม อืม
สันนิษฐานว่าจะเป็นกลุ่มสัตว์ฟันแทะนะครับสัตว์ฟันแทะก็คือกลุ่มหนูนะครับหนูเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มกระรอกที่เขามีพบแล้วก็มีดอดอเมาส์ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นหนูที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกานะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าชื่อครั้งแรกเขาตั้งเนี่ยเผอิญมันตั้งว่าเป็นฝีดาษลิงนะครับแต่คราวนี้ลิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมอย่างที่บอกว่าข้อมูลยังไม่ชัดว่าแหล่งเก็บโรคเป็นที่ไหนเพราะว่าในตัวลิงเองเนี่ยมันก็มีรายงานพบนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ
อือฮึ ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าฝีดาษลิงเนี่ยต้องบอกว่าเกิดเฉพาะในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก่อนครับเอางี้ทุกชนิดมีสิทธิ์เป็นหมดอ่าครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ เพราะงั้นอย่างงี้มันก็จะเป็นโรคติดต่อในสัตว์ด้วยไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับแต่เผอิญโรคติดต่อในสัตว์เนี่ยมันดันไปเป็นโรคสัตว์สู่คนนะ
อื
ใช่ไหม
ม
แล้วตอนนี้ที่มันน่ากลัวคือว่ามันสามารถแพร่ระบาดจากคนสู่คนด้วย
โอ้ เพราะงั้นในส่วนของเรื่องของการเลี้ยงสัตว์หรือว่าสัตว์ต่างๆที่ที่เราสังเกตดูแล้วคือเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้โดยเฉพาะอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วมันแพร่สู่คนได้อุ๊ยอันนี้ฟังดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอย่าลืมว่าพาหะในธรรมชาติเนี่ยต้องอยู่ในทวีปแอฟริกานะครับ
อ๋อ
แต่คราวนี้เราต้องเข้าใจว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลกการหมายถึงว่าการเดินทางการเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายเนี่ยมันเร็วไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ถ้าพูดตรงๆคือว่าถ้าเราไม่ได้แบบเลี้ยงสัตว์โดยตรงที่นำมาจากทวีปแอฟริกา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าลักลอบสัตว์ป่าหรือว่าเอาจากสัตว์จากสัตว์ป่ามาเลี้ยงโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
โอกาสก็จะน้อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อย่างงี้แล้วเราต้อง ต้อง ต้องระวังมันเหมือนกับการเฝ้าระวังในคนไหมคะ ที่ ที่บอกว่า อ้าว คนเดินทางมาแล้วก็คือจะติด ติดจากคนสู่คน แล้วกรณีของการ เอ่อ สัตว์ที่ถ้าจะต้องมี ก เข้ามาจากแอฟริกา มันมาก มากน้อยยังไงแค่ไหนที่โอกาสที่มันจะติด ที่มีระบาดในบ้านเราอะค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าด้วยมาตรการของประเทศไทยตั้งแต่สมัยโควิดนะครับ
ค่ะ
เขามีการป้องกันตั้งแต่ด่านของที่สนามบินทุกที่นะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทั้งกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ของกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าแล้วก็กรมปศุสัตว์
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาก็ตั้งระวังแล้วก็เฝ้าดูเป็นเป็นเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ ก็อันนี้อาจจะมีมาตรการใน ในชั้นหนึ่งที่อาจจะยังไม่ ไม่ต้องถึงกับต้องกังวลมากนัก เพราะมาตรการเราก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมโอเคเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากสัมผัสโรคในส่วนใหญ่ก็คือได้มาจากต่างประเทศในทวีปแอฟริกาใช่ไหมฮะหรือว่า
ค่ะ
ถ้าเราต้องระวังไปในที่ที่คนเยอะคนที่มีคนต่างประเทศอันนี้เราก็ระวัง
อือฮึ
แล้วช่วงนี้ก็ใส่แมสกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับแล้วก็พกแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็เหมือนกับสถานการณ์โควิดทั่วไปครับถ้าเกิดพูดง่ายๆ
อืม ค่ะ ทีนี้วงจรของ ของ ของตัวเชื้อหรือว่าอะไรที่ ที่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่าง อย่างในสัตว์เอง สมมุติถ้า ถ้า ถ้าต้น ต้น ต้นตอครั้งแรกเนี่ย ถ้าเกิดจากตัวสัตว์เองเราจะสังเกตยังไง หรือว่ามันมีพัฒนาการของโรคมากน้อยแค่ไหน อันตรายแค่ไหนอะคะ
อืมอ่ะต้องบอกว่าโรคอันนี้นะครับเกิดจากเชื้อไวรัสใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ระบบของร่างกายมันมีหลายระบบแต่ว่าเชื้อตัวนี้ครับมันจะมาเด่นที่ผิวหนัง
อือฮึ ค่ะ
อ่ามันก็จะเป็นไข้ออกผื่นก็คือเป็นตุ่มนั่นแหละฮะ
อือฮึ
แต่คราวนี้ก่อนที่จะมีเนี่ยครับผมว่าคนที่เลี้ยงสัตว์แทบจะทุกคนนะฮะเขาก็จะใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว
อืม ใช่
เขาก็จะสังเกตว่ามีอาการที่แตกต่างไปจากปกติหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
จะซึมกินอ่ากินอาหารไม่ได้ไม่เคลื่อนไหวไม่ขยับไม่ทำพฤติกรรมอะไรที่คล้ายๆเดิมอะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ ก่อนที่มันจะเกิดมาเป็นผื่นเนี่ยผมว่ามันมันจะต้องมีระยะฟักตัวของมันนิดนึง
ค่ะ
อ่าคราวนี้ซึ่งก่อนตรงนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มเห็นว่ามีอาการผิดปกติเนี่ยอันเนี้ยต้องต้องรีบพามาตรวจนะครับแล้วตอนที่มาตรวจเนี่ย
อืม
ด้วยเขาคนที่ตรวจก็จะรู้อยู่แล้วว่าสัตว์เหล่านี้มันมีโอกาสเป็นเขาก็จะเริ่มซักประวัติใช่ไหมตอนซักประวัติเนี่ยอยากให้บอกกับผู้ที่รักษาโดยตรงครับว่าเอ้ยสัตว์ตัวนี้เราเอามาจากไหนหมายถึงว่าอ่าคือบอกคือตอนที่บอกในห้องตรวจเนี่ยมันมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรือมันไม่ได้ถูกจับถูกอะไรเพียงแต่ว่าต้องการข้อมูลก็
อืม ค่ะ
ถ้าเราสงสัยว่าตัวนี้มันมาจากสัตว์ป่าที่ลักลอบหรือนำมาอะไรเงี้ยแจ้งนิดนึง
อืม ค่ะ
ครับเพราะว่าอาการหลักๆของกลุ่มนี้ต้องบอกว่าตอนเริ่มต้นน่ะมันก็ไปคล้ายกับอาการของระบบอื่นๆอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นเดี๋ยวจะกังวลบอกว่าโอเคครับที่ว่าสัตว์ฟันแทะเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เวลาเป็นโรคเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นด้วยไม่กินอาหารใช่ไหม
อือฮึ
มูลที่ขับถ่ายก็เล็กลงซึมหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเวลาสัตว์เหล่านี้เป็นโรคเนี่ย เราก็ยังไม่ได้นึกถึงโรคที่เป็นไอ้ไข้ฝีดาษลิงเราก็จะนึกถึงระบบอื่นก่อนซึ่งหลักมันจะเป็นทางเดินอาหารใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนตรวจหรือตอนรักษาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆตัดโรคมาให้ได้ว่าเฮ้ยมันน่าสงสัยอันนี้หรือเปล่า
อา ค่ะ ค่ะ นอกจากตัวฟันแทะแล้ว อย่างพวกสัตว์ที่เราเลี้ยงกันแบบเยอะแยะมากมาย น้องหมา น้องแมว อะไรต่าง ๆ อย่างงี้ ก็จะ ก็มีโอกาสที่เป็นได้ไหมคะ
ยัง ดีครับแต่ว่าโอกาสที่ที่เขาศึกษามันต้องแค่ว่าน้อยมากๆครับเพราะว่า
อ๋อ
เวลาสัตว์เหล่านี้ที่เป็นเนี่ยนะครับตัวหลักๆที่เป็นพระเอกเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าโรคอันนี้มันเกิดขึ้นที่ทวีปแอฟริกาถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วที่เขาพบว่ามันเกิดนอกทวีปแอฟริกาเนี่ยมันมีรายงานที่อเมริกาครับเมื่อปี สองพันสาม ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือเขาเอาสัตว์เนี่ยครับลงเรือมาจากประเทศกาน่าแล้วก็มาที่อเมริกา
ค่ะ
แล้วในในเรือนั้นเนี่ยมันก็มีหนูที่เขาสงสัยว่าน่า
อืม
น่าจะทำให้ไอ้เชื้อตัวนี้ครับมันไปติดอยู่กับ prairie dog
ค่ะ
นะครับ prairie dog เนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งโอเคเมืองไทยก็มีคนนำเอาเอาเข้ามาเลี้ยงแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีอยู่ในของทวีปอเมริกาก็มีคราวนี้ ตอนที่เกิดระบาดเนี่ยครับเขาก็สืบสันนิษฐานไปได้ว่า เจ้าของเนี่ยครับไปสัมผัสกับ prairie dog ซึ่ง prairie dog เนี่ยนะครับตัวเนี้ยอยู่ในเรือ ลำเดียวกับที่นำสัตว์มาจากทวีปแอฟริกาครับ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าต้องขอบคุณเหตุการณ์อันนี้ทำให้เรารู้ว่าโรคที่มันเคยเกิดในแอฟริกาเนี่ยนะครับมันออกมานอกทวีปแอฟริกา
อืม
ครับแต่ว่าพวกในสัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยยังไม่เจอแล้วและที่เขาสำรวจ อ่าเขาเรียกแอนติบอดีที่มีการตอบสนองต่อเชื้อใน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 สัตว์เนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็ทำมาก็ยังไม่เจอในกลุ่มสัตว์เลี้ยงที่เรานิยมเลี้ยงกัน
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
ครับ
อย่างงี้เรา เราสามารถตรวจเจอได้ไหมคะคุณหมอ ด้วยวิธีอะไร ตรวจเลือด ตรวจอะไรอย่างงี้ไหมคะ หรือ หรือต้องซักประวัติดูโรค
อ่า คือ คือเชื้อเนี่ยคือต้องซัพพอร์ตก่อนว่าเรามีโอกาสที่จะไปสัมผัสมันหรือเปล่าเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าเราอะครับก็มีภูมิคุ้มกัน
อือฮึ
ซึ่งภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็ทำลายเชื้ออะไรมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่คราวนี้
ค่ะ
โรคนี้นะครับที่เขา รายงานมาในทวีปแอฟริกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับต้องสัมพันธ์กับการกินเนื้อสัตว์ป่าคำว่าการกินเนื้อนี่คือมีการจับมีการเตรียมแล้วก็มีการปรุง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบผมว่าถ้ากินปกติไม่ได้ อะไรหวือหวาเนี่ยโอกาสเป็นมันน้อยรวมทั้งสภาพร่างกายที่แข็งแรง
อือฮึ
ยกเว้นว่าจะเป็นเอดส์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อ ค่ะ ได้ แล้วอย่างความรุนแรงล่ะคะคุณหมอในสัตว์เองเนี่ย เวลาที่เป็นแล้วเขาจะรักษาหายไหมหรือว่ายังไงอะคะ
ก็จากที่มีการทดลองเนี่ยอาการหลักๆที่เป็นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในกลุ่มลิงเนี่ยนะครับที่เขาทดลองเนี่ยมันที่มีการรุนแรงเนี่ยจะเป็นกลุ่มของลิงโลกใหม่
อือฮึ
หมายถึงว่าคำว่าลิงโลกใหม่นี่ก็คือลิงที่อยู่แถวทวีปอเมริกาซึ่งซึ่งมันจะต่างจากลิงบ้านเราที่เป็นลิงโลกเก่าคำว่าโลกเก่าเนี่ยก็จะเป็นเอเชียกับ ทวีปแอฟริกานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาการในกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับที่ระบบที่ทำให้เกี่ยวข้องกับโรคฝีดาษลิงเนี่ยนะครับ อันแรกคือที่ผิวหนังที่เป็นผื่นนะครับ
ค่ะ
ถัดไปมันจะไปที่ระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
เป็นหลัก
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะไปที่ระบบของอ่าที่มีรายงานมากๆคือทำให้เกิดภาวะเลือดออกอันนั้นพบน้อย
ค่ะ อ๋อ
ส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ อย่างเช่นลิงโรคเก่าเนี่ยมันก็เป็นแค่อาการทางเดินหายใจเบื้องต้นนะครับ จามขี้มูกน้ำตา นะครับแล้วก็เป็นผื่นที่ผิวหนังยกเว้นว่าถ้าร่างกายอ่อนแอมากๆมันก็จะแพร่เข้าไปหรือว่าอย่างเชื้อตัวนี้มันชอบไปที่ต่อมน้ำเหลือง
อืม ค่ะ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเป็นโรคในกลุ่มนี้อาการหลักๆก็คือเขาก็จะดูว่ามีผื่นแล้วเนี่ยต่อมน้ำเหลืองโตหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ครับถ้าไม่โตเนี่ยโอกาสเป็นโรคนี้ก็จะน้อย
อือฮึ
อ่าคราวนี้ถ้าเป็นมากๆเนี่ยอ่าต่อมน้ำเหลืองที่มันกดบางทีมันไปกดทางเดินหายใจได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนการรักษาที่ถามเมื่อกี้ต้องบอกว่ารักษาตามอาการนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะมันไม่ได้มียาโดยตรงรักษาตามอาการก็คือปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรพวกนี้ก็บรรเทาอาการรักษาตามอาการที่พบอะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ โรค โรคพวกนี้นี่ใน ในสัตว์นี่เขาจะมีวัคซีนเหมือนในคนไหมคะคุณหมอ?
อันนี้ยังไม่มีการพัฒนาในของในคนนะไอ้ในในในสัตว์นะครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้โรคนี้มันจะคล้ายๆกับฝีดาษในคนหรือไข้ทรพิษซึ่ง มันเคยมีการกำจัดโรคนี้ไปหมดจากโลกนี้แล้วแต่อาจจะมีรายงานนะครับก็
อืม
ยังมีวัคซีนแต่ตอนนี้รายละเอียดในคนที่ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาเอาเข้ามาหรือว่าใช้แล้วหรือยังครับ
อืม ค่ะ ก็เพราะว่า เพราะว่าหลักๆเราจะดูแล้วก็เหมือนกับจะกังวลว่าโอเคว่าในคนก็จะมีมาตรการอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ทีนี้อย่างคนกับสัตว์หรือว่าการเลี้ยงสัตว์หรืออะไรพวกนี้นี่ที่ ที่พอ พอบอกเอ๊ะมันอยู่ในสัตว์ก่อนแล้วมันก็มีโอกาสที่จะติดคนได้เนาะใน ในส่วนของสัตว์เลี้ยงต่างๆ อย่างสถานการณ์ใน ใน ในบ้านเราตรงนี้เนี่ยตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างแล้วอะค่ะ
ครับก็กรมอุทยานนะครับที่ได้มีการสำรวจลิงที่ลพบุรีแล้วก็มีการจับทำหมันเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการตรวจโรคหมายถึงว่าดูจากสังเกตอาการภายนอกแล้วก็เก็บเลือดส่งตัวอย่างอะไรไปนะครับจากการส่งตัวอย่างของกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยตัวอย่างของเลือดในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มี เชื้อโรคตัวนี้อยู่ครับ
อืม
ส่วนอาการภายนอกเท่าที่ดูหรือทำงานมาก็ยังไม่เคยเจอลิงอะไรที่มันมีตุ่มมีผื่นอะไรที่สงสัยว่าเป็นโรคนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอมันก็จะเป็นพวกเนื้องอกหรือความผิดปกติอื่นๆที่เป็นแผลเรื้อรังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เพราะอย่าง อย่างตอนนี้ที่เราเฝ้าระวังกันใน ในคนเองที่พอมาติดคนแล้วมันมีโอกาสไหมคะคุณหมอที่จากคนแล้วติดกลับไปที่ ที่สัตว์หรืออะไรแบบนี้แล้วมันก็จะเกิดการแพร่ระบาดในสัตว์มันมีโอกาสไหมคะ
เอาเท่าที่ดูรายงานมามันมันมันยังไม่มีอะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อืม ก็อาจจะยังไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้น ทีนี้มาตรการของ ของ ของทางเราเองหรือว่าแนวทางการป้องกันตรงนี้เนี่ย มี มีตรงส่วนไหนหรือว่าภาคส่วนไหนได้จัดการอะไรยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
ผมว่าก็คือมีการเฝ้าระวังในส่วนของทางเข้าอะหมายถึงว่าจากสนามบินใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็การเดินทางแล้วก็คนที่ทางกรมทางกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมีมาตรการว่าถ้ามีคนต่างชาติมาเขาก็จะลงชื่อใช่ไหมครับว่า
อือฮึ
ท่านจะอยู่ที่ไหนพักที่ไหน
อือฮึ
เวลาเกิดเหตุเกิดอะไรเนี่ยเขาจะด้วยด้วยด้วยขบวนการของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะฮะนะครับ
อืม
เขาก็จะตามได้พอตามได้เขาจะสืบจากนั้นเขาก็จะจำกัดบริเวณเขาก็อยู่ที่โรงแรมที่ที่ตรงนี้แล้วเขาก็จัดการรักษาตามกระบวนการเขาครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นในส่วนของคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยอันดับแรกก็คือภูมิคุ้มกันก่อนก็คือคนเลี้ยงนะฮะต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงก่อนนะ
ค่ะ อืม
อ่าพอถัดไปพอเรามีสัตว์หนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงว่าอาจจะมีการติดเชื้อหรืออะไรก็คือใช้หลักสุขอนามัยตามปกติครับก็คือล้างมือล้างไม้หลังจากจับนะครับไม่ไปกินอาหารชามที่ใช้เลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็ล้างในที่เฉพาะไม่ใช่แบบชามอ่างล้างมือไออ่างล้างจานของคนกับสัตว์ก็ใช้ชุดเดียวกันมีดอันเดียวกันช้อนอันเดียวกันอย่างเงี้ยแยกนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อ่าจากนั้นเนื่องจากว่าช่วงนี้เราก็ส่วนใหญ่จะใส่แมสกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองนะครับหมายถึงว่าปิดจมูกนะครับจากนั้นทำความสะอาดผมว่าเนื่องจากโอกาสที่มันจะเกิดในสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะโยงไปที่ว่าสังเกตอาการสัตว์
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าผิดปกติเบื้องต้นหรืออะไรเนี่ยนะครับรีบเอามาให้ดู
อืม
นะครับจากนั้น keyword ที่สำคัญคือว่าโรคที่มันจะเป็นเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการกินหรือการเตรียมอาหารที่มาจากสัตว์ป่าโดยตรง
อือฮึ
ถ้าเราไม่ได้กินอาหารหรือว่าทำอาหารเนี่ยโอกาสมันจะน้อย
อือฮึ
ตอนนี้มันมีรายงานว่าโรคสัตว์สู่คนบางอย่างแค่ไปนั่งในร้านที่เขาขายอาหารสัตว์ป่าเนี่ยหมายถึงว่าเตรียมตัวเนี่ยมันมีโอกาสเป็นเพราะฉะนั้น
ค่ะ โอ้
ผมว่า อาหารมันก็มีเยอะเนาะ
ค่ะ
พวกไอ้อาหารสัตว์ป่าเนี่ยผมว่าถ้าไม่จำเป็นก็ก็ก็ผมว่าอย่าอย่าไปกินมันเลยครับ
อาใช่ๆ ค่ะ อืม เนาะ
ฮะ
ค่ะ อ อย่างอาหารที่เป็นพวกอาหารป่า พวกเนื้อสัตว์ป่าที่เขานิยมกินกันอยู่ พวกเชื้อโรคพวกนี้เนี่ย ถ้าอย่างพวกในเนื้อสัตว์นี่คือมัน มันไม่ถูกทำลายไปได้เหรอคะคุณหมอ พวก
ไอ้อ่ามันก็ทำลายได้แต่อย่าลืมว่าอีตอนที่เตรียมอาหารนะคุณเจ้าของไอ้
อ๋อ
นึกออกไหมครับ
อาๆ
ตั้งแต่ผมจับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมเอามีดฟันเลือดออกผมเอาน้ำล้างทั้งหลายแหล่ผมทิ้งขยะอะไรพวกเพราะเพราะเราคงไม่ได้กินมันหมดทั้งตัว
อืม อืม
คราวนี้มันก็จะแพร่กระจายแต่อย่าลืมว่าโรคไอ้ฝีดาษลิงเนี่ยเขาบอกว่ารายชื่อของสัตว์ที่เขาสงสัยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ครบว่ามันมีตัวไหนบ้างแต่เขาสงสัยว่าเป็นกลุ่มหนูใช่ไหมครับคราวนี้ไอ้หนูเนี่ยหนูที่แอฟริกากับหนูที่เมืองไทยเนี่ยโอเคมันคนละชนิด
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าด้วยเขาเรียกอะไรกระบวนการการเปลี่ยนแปลงไปของโลกอะเชื้อโรคบางอย่างที่เขาพบตอนนี้บางทีมันก็รอเวลาหรือว่ารอสะสมหรือมันอาจจะมีการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น
อืม อือฮึ
ลดโอกาสตรงนี้
ค่ะ
อ่ามันผมว่าแล้วก็อาหารสุกอย่างที่อย่างที่อย่างอย่างที่คุณถามเนี่ยก็คือด้วยความร้อนที่มันเยอะเนี่ยมันก็ทำลายได้แต่ว่าด้วยกระบวนการเตรียมนะครับที่เขากังวลครับ
นะ อืม อา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันตอนนี้ที่ดูแลป้องกัน แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คนเลี้ยงสัตว์ คนรักสัตว์ อยากให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้อีก อ่า สักหน่อยสำหรับกลุ่มนี้นะคะ น่าจะติดตามกันอยู่ แล้วอาจจะต้องระวังด้วยทั้งตัวเอง แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่คุณรักด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าครับก็ในบรรดาสัตว์เลี้ยงต่างถิ่นที่เขาศึกษาเนี่ยครับเขาบอกว่าตัวที่น่ากลัวกังวลคือตัว prairie dog นะครับส่วนกลุ่มหนูอื่นๆเนี่ยที่เขาตามมาตัวอย่างเลยมาเนี่ยยังไม่ได้พบนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เลี้ยง prairie dog ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ายังไงครับคือถ้าสัตว์เลี้ยงเราอะฮะถ้าไม่ได้นำหมายถึงว่าไม่ได้จับมาจากป่าโดยตรงหรือเปล่าครับแล้วก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับสัตว์หรือคนที่มาจากต่างประเทศที่จากทวีปแอฟริกาอ่านะครับหรือหรือถ้าขอบางคนบอกว่าแล้วถ้าบ้านฉันมีหนูแล้วมีอาหารมาล่ะโอเคครับก็ก็เก็บอาหารภาชนะที่ดีกลางคืนก็ไม่ต้องให้อาหารโอกาสก็จะน้อยลงใช่ไหมจากนั้นอาการของ
ค่ะๆ ค่ะ อืม
prairie dog ที่มันจะป่วยด้วยอันนี้เนี่ยนะครับก็คือหลักๆแล้วมันจะต้องมีต่อมน้ำเหลืองโต
ค่ะ อ๋อ
ตั้งแต่ผมทำ prairie dog มาเนี่ยจนโอ้ตั้งหลายสิบสิบยี่สิบปีเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอ
อา
prairie dog ที่มันมีอาการอย่างนี้ครับ
ค่ะ ๆ
อ่านะครับถัดไปครับสังเกตอาการสัตว์เลี้ยงของตัวเองถ้าผิดปกติหรืออะไรนะครับรีบพามาแล้วก็แจ้งประวัติอ่าที่ที่แบบตรงๆนะฮะถือว่าเป็นการสื่อสารอย่า
อืม
ไม่ต้องไปที่ถูกกับผิดนะครับหมายถึงว่าเกิดอะไรแล้วก็ชี้แจงไปแล้วเดี๋ยวด้วยขบวนการสืบสวนโรคตรวจโรคเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกไปตรงนั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมมันถ้าพูดโดยรวมแล้วว่า ติดจากสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้สัมพันธ์กับแหล่งที่มาจากทวีปแอฟริกาอะไรเนี่ยผมว่าโอกาสมันน้อยอ่ะ
อืม ค่ะ ก็ยังไม่ต้องกังวลมาก ใครที่มี Prairie Dog อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็อาจจะไม่ ไม่ ไม่ได้ถึงกับว่า เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วเขาจะยังไง เพราะเขาก็ยังไม่ได้ไปสัมผัสอะไรกับใครยังไงใช่ไหม
อะไร ใช่ใช่ใช่ครับผม
อืม อืม เพียงแต่ว่าสำคัญคือสังเกตอาการ แล้วก็คือถ้า ถ้าเป็นหรือมีอะไรก็คือต้องซักประวัติอย่างที่คุณหมอบอกว่าต้องละเอียด อันนี้ต้องบอก ต้องบอกเวลาพา
ใช่ครับผม
ไปหาหมอนะคะ ไม่ว่าจะอะไรยังไงคือต้องบอก
ใช่ครับ
ไม่งั้นสันนิษฐานก็จะแบบ เอ่อ ไม่ เราก็จะหาได้ไม่ตรงจุดตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
อืม ได้ค่ะ วันนี้ได้ ได้ข้อมูลได้ความรู้ด้วยสำหรับเรื่องนี้ที่หลายคนเรียกว่า เอ่อ กำลังเป็นที่สนใจแล้วก็เรียกว่าเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ กับการดูแลตัวเองแล้วก็เรื่องของสัตว์เลี้ยงตรงกลุ่มโรคตรงนี้ด้วย ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่กรุณาให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย